รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผลงานการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนสวายวิทยาคารมีบทบาทสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริม พัฒนา ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์สังคม และสติปัญญา จึงได้ดำเนินการศึกษารูปแบบและปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ แปด กลุ่มสาระ รวมถึงปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจกรรม ยึดหลักการบริหารจัดการคุณภาพ ตามวงจร พี ดี ซี เอ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ด้วยนวัตกรรมสวายโมเดล เพื่อพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียน โรงเรียนสวายวิทยาคาร ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การมีชีวิตพื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรม การมีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนโรงเรียนสวายวิทยาคาร ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม การมีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี เพื่อพัฒนารูปแบบของการส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนสวายวิทยาคาร ด้วยการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและเครือข่าย ความร่วมมือทางการศึกษา ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เป้าหมายการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ บุคลากรครูจำนวน สี่สิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน หกร้อยสิบแปด คน ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมน้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ นักเรียนจำนวน หกร้อยสี่สิบเจ็ด คน ได้พัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม การมีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี เป้าหมายเชิงคุณภาพ บุคลากรครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมถึงปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจกรรมต่างๆทุกคน นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละแปดสิบ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ของโรงเรียนสวายวิทยาคาร ยึดหลักการบริหารจัดการคุณภาพ ตามวงจร พี ดี ซี เอ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ด้วยนวัตกรรมสวายโมเดล ดังนี้ S Sufficiency ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง A Achievement การบริหารจัดการที่ดีสู่การปฏิบัติที่เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา W Well-doing ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จริยธรรม มีจิตอาสา จิตมุ่งทำดี A Active ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้มีความกระตือรือร้น มีการนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ ผู้เรียนเป็นผู้มีความกระตือรือร้นในการเรียนใฝ่เรียนรู้ I Intelligent ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเป็นผู้เฉลียวฉลาด ด้านวิชาการ และการใช้ทักษะชีวิต ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของรัชกาลที่ สิบ ในทุกๆด้าน ได้แก่ ด้านการมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง สามารถถ่ายทอดความรู้และสร้างสรรค์ผลงาน สู่การปฏิบัติจนได้รับรางวัลเชิงประจักษ์ ดังนี้ นางสาวเติมสิริมีพร ได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ที่มีความสามารถด้านการพูด การอ่าน การเขียน เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวนิตยาปานโปยและคณะได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับโรงเรียนขนาดกลาง โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรูปแบบโครงงานคุณธรรม วิถีพุทธรุ่นใหม่ใส่ใจสังคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นายรพีพัฒน์สวัสดีและคณะได้รับรางวัลชมเชย การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะจากกรมการศาสนา ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง เด็กหญิงนฤมลสนศรี ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง การแข่งขันการเขียนเรียงความ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายจักรพันธ์มีแสวง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลวัฒนคุณาธร ประเภทเด็กหรือเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงวัฒนธรรม ด้านการมีอาชีพ มีงานทำ นักเรียนปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ สามารถสร้างสรรค์อาชีพ สร้างรายได้ โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ นายจักรพันธ์มีแสวง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวพิณ ระดับชั้น ม สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก จากระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นายจิรายุกีบเอบได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวซออู้ ระดับชั้น ม สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ด้านการเป็นพลเมืองดี นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ ได้รับคำยกย่องจากหน่วยงานต่างๆ เช่น นายวิรัตหนึ่งใจ ผู้มีผลงานส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ภายใต้โครงการคัดเลือกเด็กและเยาวชน กิจกรรมวัฒนธรรมวินิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวาสุหนึ่งใจ นายคำสิงห์พันศรีและคณะเข้าร่วมเป็นจิตอาสากู้ภัยของตำบลสวาย นักศึกษาวิชาทหาร เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของยุวชนทหาร ร่วมกับมทบ ยี่สิบห้า ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนได้วิธีการรูปแบบของการส่งเสริมคุณลักษณะผู้เรียน โรงเรียนสวายวิทยาคารด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ด้วยนวัตกรรมการบริหาร ลงสู่การปฏิบัติสวายโมเดล โรงเรียนสวายวิทยาคารได้รับคัดเลือกจากกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ในการดำเนินกิจกรรมโครงการศาสตร์พระราชาความรู้ของแผ่นดินโรงเรียนสวายวิทยาคารได้รับรางวัลคุณภาพแห่งคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบก คิว เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนสวายวิทยาคารเป็นศูนย์การจัดการเรียนรู้ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนสวายวิทยาคารได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมชนะเลิศวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลที่เกิดกับชุมชน ชุมชนตำบลสวายมีพื้นที่แห่งการเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ประโยชน์ที่ได้รับโรงเรียนสวายวิทยาคารมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวไปสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างความสมดุลมั่นคงยั่งยืนต่อไป ปัจจัยความสำเร็จได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารครูนักเรียนชุมชนและหน่วยงานภาคีเครือข่าย มีระบบการทำงานและตรวจสอบคุณภาพของการพัฒนางาน ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ บทเรียนที่ได้รับ โรงเรียนได้รับความร่วมมือและได้รับการยอมรับจากชุมชนมากยิ่งขึ้น การพัฒนางานร่วมกัน ความจริงจังในการปฏิบัติงาน การทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้งานประสบผลสำเร็จและผลงานที่มีคุณภาพ
ขอ ฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ